ค่ะวันนี้เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 20 นะคะสระอะนะคะ หน้าที่ 107 ค่ะ หน้าที่ 107 ค่ะ นะคะสระอะ เสียงสั้นนะคะสระอะเสียงสั้น เขียนสระอะนะคะ วิธีการเริ่มเขียนนะคะเหมือนไม้หันอากาศนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บนะคะสระอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น นะคะสระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่นคำว่า มอะมะ รออะระ มะระ นะคะ แล้วก็บางคำที่ผสมด้วยสระอะนะคะที่มีพยัญชนะต้น2ตัว นะคะมีพยัญชนะต้น2ตัวสระอะก็จะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะเช่นคำว่ากรออะกระ นะคะ ส่วน คำที่ผสมด้วยสระอะที่มีตัวสะกดนะคะจะใช้รูปเป็นไม้หันอากาศ นะคะจะใช้รูปเป็นไม้หันอากาศนะคะเช่นคำว่า ก อะ บ กับนะคะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามานะคะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาคือบอใบไม้คือตัวสะกดนะคะที่อยู่ข้างหลังสระอะนะคะ สระอะจะหายไป นะคะสระอะจะหายไป กลายเป็นไม้หันอากาศนะคะ กลายเป็นไม้หันอากาศนะคะ สะกดได้ดังนี้ก อะบกับนะคะสระอะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาจะกลายเป็นไม้หันอากาศ นะคะสระอะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาตัวสะกดคือตัวที่อยู่ข้างหลังสระอะจะกลายเป็นไม้หันอากาศ นะคะเช่นคำว่ากอะบกับ นะคะกลายเป็นไม้หันอากาศเราก็จะออกเสียงสระอะนะคะ และก็จะเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว สระอะเมื่อผสมกับ สระอะนะคะที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะเมื่อสระอะมีตัวสะกดสระอะจะหายไปกลายเป็นไม้หันอากาศไม้หันอากาศจะอยู่บนหัวพยัญชนะต้นตัวที่สองเสมอนะคะเช่นคำว่า หอลออะบอหลับนะคะสระอะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาจะกลายเป็นไม้หันอากาศจะกลายเป็นไม้หันอากาศ นะคะสะกดได้ดังนี้หอลออะบอหลับ นะคะสระอะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาจะกลายเป็นไม้หันอากาศ นะคะ ต่อมา ให้นักเรียนเปิดหน้าที่108นะคะมาฝึกอ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระอะกันค่ะ มอม้ากับสระอะรอเรือกับสระอะสะกดได้ว่ามออะมะรออะระมะระ ต่อไปกรออะกระ ทออะทะ กรออะกระ ทออะทะ กระทะ ต่อไปขอไข่กับไม้หันอากาศและก็ตัวสะกดคือนอหนูนะคะ วิธีการสะกดคือขออะนอ ขัน นะคะขออะนอขันสระอะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาสระอะจะหายไปกลายเป็นไม้หันอากาศแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ นะคะ ต่อไป สะกดได้ดังนี้คำนี้นะคะสะกดได้ดังนี้ฝอ อะ งอฝังไม่เอกฝั่ง นะคะต่อไปคำที่ ผสมด้วยสระอะที่มีพยัญชนะต้นสองตัวและมีตัวสะกด คอรออะบอครับ นะคะตัวอย่างการอ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระอะนะคะข้อที่1คัดคำที่อยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ และฝึกอ่านคำให้คล่องนะคะตัวอย่าง จออะจะ คออะคะ นออะนะ คอรออะคระ นะคะ ไม้หันอากาศ ขอโทษค่ะสระอะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาจะกลายเป็นไม้หันอากาศ วิธีการสะกดวออะดอวัด หออะนอหัน สออะบอสับ รออะกอรัก นะคะตัวอย่างวิธีการอ่านดังนี้นะคะต่อไป ตัวอย่างวิธีการอ่านสะกดคำที่มีคำที่ผสมด้วยสระอะ มีพยัญชนะต้นสองตัวและ มีตัวสะกดเข้ามานะคะหอมออะดอหมัด หอลออะบอรับ หอนออะกอหนัก หอวออะงอหวังนะคะตัวอย่างการอ่านได้ดังนี้นะคะ ส่วนคำที่ ผสมด้วย สระอะนะคะที่มีเป็นสองพยางค์นะคะสะกดได้ดังนี้จอแอแจ กออะนอกัน แจกันฟออะนอฟันขออาวอขาวฟันขาว กรออะกระบออะบะ กระบะ ตออะตะกอโอนอโกนตะโกนนะคะตัวอย่างการอ่านคำที่ผสมด้วยสระอะนะคะ ต่อมานะคะให้นักเรียนมาดูหน้าที่109นะคะกิจกรรมที่2ให้นักเรียนเติมสระอะและฝึกอ่านคำดังนี้นะคะคำนี้ เติมสระอะลงไปในช่องสี่เหลี่ยมต่างๆนะคะและฝึกอ่านคำให้ถูกต้องดังนี้กรออะกระชออนอชอนกระชอน ต่อไป ตออะตะกรออากราไม่โทกล้าตะกล้า ต่อมาตออะตะกรออกรอไม่โทกรอ ตะกรอนะคะอันนี้ตะกอ อันนี้กระชอนตัวนี้ตะกา ต่อมาตออะตะหอลออิ หอลออิวอหลิวตะหลิวอันนี้คือตะหลิว ต่อมา กรออะกระ ทออะทะ กระทะ นี่คือ <coughs> มารูปบรรทัดนี้นะคะ ที่อยู่ในตะกร้าคือมอะมะฟอไอไฟ มะไฟ ต่อมากระต่ายกระต่ายขูดมะพร้าวนะคะ กรออะกระตออายอตายไม่เอกตายกระต่าย ต่อมาค่ะมอะมะกรออูดอกรูด มะกรูดมอะมะ รออะระ มะระ คำต่อมา กรออะกระบออุงอบุงกระบุงกระบุงกระบุง ต่อมา มอะมะ พรอาวอพราวไม่โทพร้าวมะพร้าว มอะมะนอาวอนาวมะนาวกอะกะ ทออิทิกระทิกรออะกระจออาดอจาดกระจาด ต่อมา กอะกะรออาลากระรา กอะกะ ปออิปิ กะปิ ต่อมากรออะกะชอเอาเชาไม่โทเช้า กระเช้านะคะกระเช้า ให้นักเรียนข้อที่2นะคะให้นักเรียนเติมสระอะและฝึกอ่านคำดังต่อไปนี้นะคะ ต่อมาข้อ3ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะตัวอย่างนะคะตัวอย่างเขาจะกำหนดมีพยัญชนะต้นสระและตัวสะกดเข้ามาให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะกอไก่คือพยัญชนะต้นสระคือสระอะสระอะเมื่อผสม กับคำที่มีตัวสะกดเข้ามาสระอะจะกลายเป็นไม้หันอากาศเช่นคำว่ากออะบอกับนะคะจอจานคือพยัญชนะต้นสระอะ และ ผสมกับตัวสะกดสระอะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาสระอะจะกลายเป็นไม้หันอากาศสะกดได้ดังนี้จอจออะบอจับนะคะวิธีการเขียนตัวอย่างการเขียนได้ดังนี้นะคะสระอะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามา สระอะจะกลายเป็นไม้หันอากาศนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะต่อมาหน้าที่110ค่ะ110ให้นักเรียนเขียนประโยคใหม่โดยใช้คำที่ผสมกับสระอะแทนภาพนะคะให้นักเรียนเขียนประโยคใหม่ขึ้นมาโดยที่ใช้คำที่ผสมกับสระอะแทนภาพนะคะภาพนี้ น้องปิดอะไรภาพนี้ น้องปิดอะไร น้องปิด ประ ตออูตูปรอะปะตออูตูทีนี้ให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคขึ้นมาให้สมบูรณ์นะคะน้องปิดประตูเสียงดัง นะคะ ต่อไปฉันชอบรับประทานประทานอะไรคำที่ผสมกับสระอะนะคะประทานมะ มออะมะ มอ วัวงอมวงไม่เอกม่วง มะม่วงนะคะ ฉันชอบรับประทานมะม่วง และ มอ อะมะ ลออะละ กออกอและมะระกอนะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคตรงนี้ให้สมบูรณ์นะคะ ฉันชอบรับประทานมะม่วงและมะระกอ ต่อมาประโยคที่3แม่ครัวซื้ออะไรฟออะกอ อะกอฟัก ทอองอทอง แม่ครัวซื้อฟักทองและ คอ อะคะนออานาไม่โทนะและคะนา ไปทำอาหารนะคะแม่ครัวซื้อฟักทองและคะน้าไปทำอาหาร นะคะให้นักเรียนเขียนประโยคให้สมบูรณ์บรรทัดนี้นะคะแล้วก็คัดคำให้สวยงามนะคะ คัดคำให้สวยงาม คำว่าตออะตะกอรออะกะตะกะรออะระวออะงอวังระวังนออะนะคออะคะนะคะกออะงอกังหออะนอหันกังหันนะคะให้นักเรียนคัดให้สวยงามสระอะเป็นเสียงสั้นเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกดใช้รูปไม้หันอากาศเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น นะคะ สำหรับสระอะนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยนะคะคัดแล้วก็ฝึกอ่านนะคะกิจกรรมข้อที่1นะคะ ทำตั้งแต่ หน้าที่108นะคะ108ถึง110นะคะถึง110นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ